สวัสดีครับผมดรแอนนิโมผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษานะเอาล่ะวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่นเกมนะทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาย้อนรอยประวัติศาสตร์ครั้งก่อนของช่อง DEFTV นะครับก่อนจะมาเป็น DEFTV เนี่ย ผมจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับทุกคนว่าเคย cast เกมนะ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอดีตที่ผ่านมาประมาณ สี่ห้า ปีได้นะทุกคนหรือว่าสองปีนี่แหละ เออก็ประมาณนั้นนะทุกคนก็ประมาณนั้นนะแล้วก็แล้วเราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคนี่คือหน้าหลักของช่อง DEFTV นะทุกคนก็มีผมนี่แหละเป็น ซี อี โอ นะเรามาดูคลิปแรกที่ผมลง Free Fire กันเลยนะทุกคนนี่ นี่นี่ นี่คือคลิปแรกของผมนะที่ผมลงนะทุกคนก็มีคนดูโอ้หนึ่งล้านสามแสนเลยนะทุกคนตอนนั้นก็เป็นเวลาสามปีนะคลิปแรกที่ผมลงไปอุ๊ยทำมาประมาณสามปีนะทุกคน ก็กว่าจะมาเป็นดรแอนนิโมมันก็ อืมมันก็เยอะอยู่นะโอเคเรามาดูคลิปแรกกันเลยทุกคนคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะตอนนั้นก็รูปภาพอะไรก็ยังเป็นดินน้ำมันอยู่เลยนะทุกคนดู ตอนนี้ก็เป็นดินน้ำมันเหมือนเดิม นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับผมแกล้งตายในเกม Free Fire บางคนน้องๆหนูๆที่เคยดูคลิป Free Fire ก็อาจจะเห็นคลิปนี้ผ่านๆตานะเพราะว่ามันลงไปประมาณสองปีสามปีที่แล้วนะ นี่ก็มันก็ คนดูเยอะผมก็เลยมีกำลังใจจากนั้นต่อมานะตอนนั้นแบบ test clan เลยแบบเฮ้ยมันไม่ได้ test หรอก แบบใครใครอยากเข้ามาเลยอะไรพวกเนี้ยดูดิ หาคนเข้า clan เนี่ยจริงจังอย่างงี้ <laughs> จริงจังว่ะไอ้ยา clan DEFTV ว่ะ อย่าสนสนใจทักเฟซมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นเฟซเก่านะทุกคน ก็บินไปละ นะ นี่นะฮะก็มีคนมาขอเข้าเยอะแยะเลยนะนี่สองปีที่แล้วนะทุกคนดูดิก็มีคนอยากเข้าเยอะมากนะครับก็ผมก็รับเยอะแล้วก็ บินไปแล้ว นะครับสำหรับแคนเก่านะผมมีรูปแคนว่ะแบบรูปรวมคนในแคนนะ เดี๋ยวจะหาเจอไปปะถ้าหาเจอเราจะทิ้งให้ดูนะครับตรงนี้ ประมาณนี้ ก็เยอะพอสมควรนะครับก็มีแต่เพื่อนๆแต่ที่มีรูปตรงนี้นะเอาละเดี๋ยวเรามาดูคลิปแรกกันเลยนะทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราจะดูคร่าวๆก็พอนะทุกคน นี่ ทุกคนว่ามันเป็นบอทปะ คิดว่ามันเป็นบอทไหม ผมคิดว่ามันจะน่าจะเป็นบอทนะนะ <laughs> หรือเปล่าอ่ะ เออทุกคนคิดเห็นยังไงวะผมคิดว่าบอทนะเอ้ยแต่ว่าบอทมันก็ไม่ไม่น่าจะอันนี้นะบอทมันก็น่าจะรู้นะว่าคนน่ะอันนี้สงสัยจะเป็นคนนะครับทุกคน แล้วก็เพิ่งก็เดินไปนะทุกคน เป็นไง <laughs> นี่ก็เป็นแบบ intro กากโอ้ดูดูสมัยตอนนั้นนะทุกคน สมัยแรกๆเลยแหละลุกยุคบุกทุยบุกเบิกอะ ดูท่าบินซะก่อน นี่ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้จมดินนะทุกคนเมื่อกี้ตอนนี้ อุ้ยอุ้ยมีคนมีคน โอ้โหโอ้โห เย็ดเข้าหัวว่ะ เย็ด เอ็ม สิบหก เข้าหัวว่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นรหัส เดฟ หนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองรีนะ นี่ไง เจอแล้วนี่ไงมันคือรหัส เดฟ หนึ่งนะทุกคนดูดิถ้าใครไม่เชื่อก็ซูมดูเนี่ย
ช้าก่อน หากใครที่กำลังมองหาเว็บสุ่มของรางวัลต่างๆ สุ่ม ไอ ดี เกม สุ่ม Wallet เราขอแนะนำเว็บนี้เลย เบสโซน ดอท เน็ต อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการสมัครสมาชิก สามารถสมัครด้วย Facebook หรือจะสมัครผ่านตัวเว็บก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสมัครผ่านตัวเว็บให้ดูนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่ศูนย์เครดิตนะครับ โอเค ต่อไปเราจะทำการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ เราจะเติมเงินด้วย wallet ซองของขวัญนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินนะครับผม ทำตามภาพเลยนะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการเปิดแอป wallet ก่อนนะครับผม ขั้นตอนที่สองกดตรงซองของขวัญนะครับ ขั้นตอนที่สามกรอกจำนวนเงิน แล้วกรอกตามตัวอย่างเลยนะครับผม ขั้นตอนที่สี่กดปุ่มยืนยันนะครับ ขั้นตอนที่ห้าคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลแล้วกันนะครับ ก็มีเกมมากมายเลยนะครับ สุ่ม Roblox สุ่มเพชร Free Fire สุ่ม ไอ ดี สุดแร แล้วก็สุ่ม wallet คูณสอง เฮ้ย wallet คูณสองเลยเหรอ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่ม wallet คูณสองแล้วกันนะครับ โอเคมา เริ่มเลย โอ้โห เราได้หนึ่งถึงเก้าเครดิต โอเค ไปต่อกันเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เราได้หนึ่งร้อย wallet ครับทุกคน ตอนนี้มันคูณสอง แสดงว่าผมก็ได้สองร้อยสิ สุ่มต่อเลยละกัน เฮ้ย โอ้โห ได้สิบเครดิต เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาต่อเลยละกัน เฮ้ย เฮ้ย สามร้อย สามร้อย wallet ว่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เฮ้ย โอ้โห หนึ่งร้อย โอเคครับทุกคน ผมคิดว่าผมพอแล้ว ผมติดต่อเพจเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับทุกคน แล้วแอดมินจะทำการจัดการให้เราเลยนะครับ แล้วเราก็ส่งเบอร์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ เพียงเท่านี้เงินก็จะเข้า wallet เราอย่างง่ายดายเลยนะครับผม เข้าไปสุ่มกันได้เลยนะครับผมที่เว็บ เบสโซน ดอท เน็ต เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคเราไปต่อกันเลยคลิปต่อไปนี่นะ ระดับโปร แฟบหรือเปล่าระดับโปรอ่ะนี่นี่ มันคลิปอะไรวะ ยิงทิ้งแม่ง โฆษณาเข้า ยืนโนสโคป ยี อุ้ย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 
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย โอ้โห no scope มาน่ะ อะไรวะเนี่ยลูกซองติด scope เอ๊ะมันคืออะไรวะ อะไรซอง เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ลูกซองติด scope เออมาดูคลิปต่อไปเลยทุกคนนี่น่าจะเป็นคลิป เสื้อตัวแรกหรือเปล่า
เย็ดเช่มาแล้วครับผม
นี่อะไรวะ
ว้าวโอ้ my god
โอ้ my god ก็มา
เชด ถาวร
ถาวร
ไป เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่าง
เฮ้ยตัวนี้ใครมีนี่กับตำนานเลยนะ
ของใหม่ โอ้โหโคตรเท่ยัดเข้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของฟรีไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของ
จังหวะนี้โอ้โหคนเกลื่อนเลยนะน่ะ
ดูหมดก่อนเฮ้ย
ไปเจอคน
อ้าวกูตาย
เอ้า ตาย
อ้าวกูตาย
โอ้โหยังแหลกอ่ะ
อ้าวกูตายกูตายอ่ะ ไม่ตายเลยอ่ะ
ตายแล้ว
อ่ะยิงดิ
เออยิงดิ
อ้าวอ้าวเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนช่วย
อ่ะ
เพื่อนพ่อมึงดิ
โอ้โห โหดเกิน
กัน
อืมมาดูของรางวัลเรากัน
จะได้ไหมเอ่ย เอาแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูของรางวัลเรา
อืม
จะได้อะอะ อะ
ไอ้บ้าเอ้ยมันต้องอันนั้นถ้าเรากดออกเนี่ยมันจะไม่ได้ของรางวัลไง บ้าเปล่าชายมึงบ้าเปล่า อุ๊ย ฟ้าร้องว่ะ เย้
เพียงแค่ฝนตกลง
เดอะทอยว่ะไอ้เหี้ย
ในบางครา
ถือร่มทำไมวะ
เพียงแค่
อะไร อ๋อลืมกลางร่ม
ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า
มองอะไร อิ๋ว จะเรียกชอบหัวว่ะแบบชอบทรงผมว่ะโอ้โหแม่ง very good
อีกต่อไป นี้นะครับ เราก็อยู่ในเกมแล้วนะ เนี่ยตัวเนี้ยผมไม่ได้เติมนะ
อ่า
ดูดิ
หืม
ได้ฟรีนะครับผม
อืมตัวฟรี
เป็นตัวฟรีด้วยนะครับ อาดัมครับ รู้จักบอไม่รู้จัก
อ๋อ รู้จักบ่
นะครับ คนจริงต้องลงนี่เลย
อืม
อะไรโพชิน็อกโอเค ลงไป
โอชิโนะ
อืม ฝนตกดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เย้
มา
<laughs> พาลาเข้าวันนี้ โอเค
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย ขอ
<laughs> ทุเรศว่ะ
ขออภัยครับ
อืมขออภัยอ่ะ
เมื่อกี้เสียงอึ่งร้องครับ
อึ่งพ่อมึงอะ
ไม่ได้ วันนี้ก็จะไม่ใส่หมวกนะครับ
ทำไมอ่ะ
ในเกมนะ โอเค
อ๋อ
ผมจะไม่ใส่หมวกนะครับ
อืม
เพราะว่าผมใส่หมวกแก๊ปอยู่แล้ว ดูดิ
อืม
เนี่ย หมวกแก๊ปเป็นหมวกแก๊ปทหารนะครับ
ใส่หมวกแก๊ป
โคตรเท่เลยครับ
อ๋อ คิดว่าหมวก คิดว่าหมวกเปเล่
ดูสิคุณผู้ชม
อืมดูอะไรอ่ะ
มีรอยฆาตกรรมเยอะแยะมากมายเลย
โอ้โหฆาตกรรมเหรอ อุ้ยอุ้ย airdrop อ่ะน่ะโอ้โห airdrop โคตรเท่เลยว่ะ
สวย
สมัยแต่ก่อนมันโคตรเท่เลย
มาอย่างไวเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร เจอคนเจอคน
เฮ้ยชนรถชน รถชนเฮ้ย
อุ้ยรถชน
เฮ้ย มันจะ มันจะฆ่าผม ไอ้เหี้ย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 
เฮ้ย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 
เหี้ยเหี้ยอุ้ย อุ้ย เกือบ เกือบ เกือบ
เกือบ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเดิน
เฮ้ย หลุดปาก หลุดปาก เออ
อุ้ย เอา นิ่งนิ่ง
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าสนุกก็ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ ไปจ้า
เฮ้ยมาดูตอนนี้มาดูตอนนี้ เย้ intro โคตรเท่อะไฮไลท์ว่ะ นี่นี่ นี่โดน เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งคนหนึ่งคน เย้ใส่ไฮไลท์ว่ะตอนนั้นอะ เฮ้ย ชีดชีดโดดจริงว่ะ คือตอนนั้นไม่โคตรโกงเลยอุ้ย กระสุนหมดพอดีเลยนะทุกคนดูดิ ได้ วี เอส เอส ว่ะ อุ้ยอุ้ยคนน่ะ อุ้ย
Yeah, I don't ever doubt myself. I can count on no
ทำไงทำไงต่อจะตาย
else, and I do not need your help.
เพื่อน มาโอ้โห
I was told to show, not tell. I don't
โอ้ยมันไอ้บาสนี่ว่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ยจำชื่อได้อันนี้เป็นไอ้บาส เออตอนนั้นแบบโคตรโหดเลย เล่นสองคนน่ะหรือเปล่าวะ นั่นแหละแบบ โคตรมันน่ะสมัยแต่ก่อนน่ะแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นละก็ไปหาทำงานกันแยกย้าย
Your help. I was told to show, not tell, so watch me.
ช็อตนี้ช็อตนี้ว่าไงชีดชีดอะไรวะน่ะอัดตัว ชีดอัดตัว อู้หู
Watch me.
เกาะสามหาย อัดตัวแต่เอาเรื่องนะ ดูดิเกาะหายเลย เกาะหายไม่ไม่เห็นด้วย
Man, this beat got me aggressive, got me on the straight offensive. You can't stop this train from wrecking, cause it runs without an engine.
ไงเอ้ยสับสะโคบวะ
But when did I fail to mention that I need all your attention? Cause we're failing in retention. Listen up or just forget it.
ไงต่อไงต่อ
I ain't here to spit perfection, I embrace my imperfections.
ชีด
I just want all that's neglected to hear something they connect with.
เอ เคดากอน
So I use my only method, all these words that I've invented.
ว่ะ
I don't hope that they're impressive, I just hope that they're affected.
เอ้ยว่าไงว่า ไงอันนี้น่าจะเป็นแรงนะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโถมโดนโถม
Yeah. I swear to God, if you want it, then you got to get it.
ยืนโน สโคบว่ะ
Cause when I'm on my deathbed, no, I will not regret it.
อัด ตัว
You only got one life, one shot, don't let it slip away. Today, get up and make a big change, huh? You decide your own future, a winner or a loser, a headliner or rumor on the bench or a shooter, superstar or recruiter, defensive prosecutor, just living a consumer, or will you be a producer?
ตอนนั้นเล่นใน โทรศัพท์นะทุกคน อุ้ยเย็ด เย็ดเย็ด เย็ดนี่ดูสเต็ปจูก็ก่อน อุ้ย เพื่อนหลาดนะ
You have a dream, go capture it, go act a bit, get off your ass and take some action, bitch.
ตอนนี้ว่าไง
Start acting like you want this shit, cause passion ain't compassionate.
เอาไหม เอาเลยไหม
Too many people want this shit, it's not enough you're talented, you have to fucking grab it.
เอาเลย ไหม
I'm sick of being adequate, another college graduate, just looking for an advocate to hire me to pack their shit.
นี่ครับมี มีอ้อมใช้ แผนอ้อมอะไร พวกเนี้ยดูดิ
You want it, take a stab at it.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
You need it, then get after it. These people, they don't matter shit, just block them out and capture it.
เพื่อนโดนนะเพื่อนโดน นะเอาไงต่อ
Doubt myself, I can count on no one
ชีด ชีด
else, and I do not need
อ๋อตอนนี้น่าจะเหลือสามตัวนะทุกคน
your help. I was told to show,
ชีดอัดตัวยีดยีด
not tell. I don't ever doubt myself.
ชีดเอา ไง ต่อ
I can count on no one else,
บุกเลย ว่ะ
and I do not need your help. I was told to show, not tell, so watch me.
ชีด คนดู สกาสกาบวกอ่ะคิดเอาคิดเอาสกาน่ะ โหใช้สกาชาร์จนะคิดเอาละกัน <laughs> โห ไอ้สับตะโคบายเชดเชดเชดมานะ ไอ้ตัวนี้เพื่อนดาวเว้ย
So watch me.
ขาร้อง ชุบเพื่อนได้ละ เดี๋ยวให้ยาเฮ้ย เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวว่าไง ว่าไงทำไงต่อ เจอตึงนะเจอตึงนะ เย็ดเย็ดเข้าหัว เอ๊ะแรงแดง โอ้โหแม่งสมัยแต่ก่อนแม่ง ทุกคนว่ามันสมัยแต่ก่อนผมคิดว่ามันมันกว่านี้นะ ก็จะประมาณนั้นนะทุกคนต่อจากนั้นผมก็ไม่ค่อยจะได้ลง Free Fire เท่าไหร่นะก็มีบ้างนิดหน่อยนะทุกคนนี่นะฮะก็ไม่ไม่ได้ลงเลยแหละหลังจากนั้นก็เป็นคลิป react นิดๆหน่อยๆนะแล้วก็มาเป็น cast Free Fire นะทุกคนนี่ผมจะมา cast cast Free Fire อีกระยะหนึ่งประมาณนั้นนะทุกคน Free Fire ก็จะลงเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะแต่ว่าก็จะกลายเป็นสุ่มของแล้วกันนะทุกคนไปเดี๋ยวผมไปละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครที่แบบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ย bye จ้า <laughs> จุ๊บจุ๊บ เพื่อเธอเพื่อฉันก็ได้